ไพ่อยากจะบอกอะไร ลองมาเช็คพร้อมๆกันเลยนะคะ จะเป็นเรื่องราวที่อยู่ในใจของคุณหรือไม่ ดูเหมือนว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจ มีบางอย่างที่ทำให้คุณต้องเลือกนะคะ ตอนนี้คุณกำลังใช้เหตุและผลในการชั่งใจอยู่นะคะ การตัดสินใจบางอย่างมันเกี่ยวกับการที่คุณน่ะจะต้องเดินไปข้างหน้านะคะ จะต้องขับเคลื่อนไปข้างหน้า เป็นการขับเคลื่อนไปเพื่อเป้าหมายในชีวิตของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อครอบครัว เพื่อโอกาสทางการเงินหน้าที่การงาน แล้วก็ความสำเร็จ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสภาวะอารมณ์ใด ไม่ว่าจะเป็นการลังเล แต่ขอให้เชื่อมั่นในการตัดสินใจว่าการตัดสินใจครั้งนี้เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง และปลายทางของการตัดสินใจของคุณน่ะจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ ถ้าการตัดสินใจนั้นเกี่ยวกับเรื่องการงานการเรียน คุณมีโอกาสที่จะสมหวังนะคะ คือบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการตัดสินใจเรื่องการเรียนเลือกที่เรียนจะเดินทางไปเรียนต่อ หรือจะไปเรียนยังที่ใหม่ หรือบางคนตัดสินใจในเรื่องโอกาสในเรื่องของการงาน ไพ่ค่อนข้างขึ้นมาชัดเจนเลยนะคะว่าถ้าคุณกำลังอยู่ในช่วงของการลังเลว่าคุณจะเลือกโอกาสนี้ดีไหม คุณจะรับโอกาสนี้ดีไหม บอกเลยว่าโอกาสที่คุณกำลังตัดสินใจอยู่ในตอนนี้ขอให้คุณเชื่อ เชื่อในความรู้สึกแรกของคุณ เพราะนี่คือการตัดสินใจที่ถูกต้องที่จะเป็นการตัดสินใจที่จะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณครั้งใหญ่นะคะ จะนำชีวิตของคุณอะไปสู่จุดที่ดีขึ้น จุดที่ประสบความสำเร็จ จุดที่ทำให้คุณอะมีทุกอย่างในสิ่งที่คุณอยากจะมี ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ หน้าที่การงานที่ดี ตำแหน่งงานที่สูงขึ้น บางคนอยากได้บ้าน บางคนอยากได้รถ บางคนอยากมีธุรกิจนะคะ ให้ชั่งใจให้ดีแล้วก็ฟังเสียงของการตัดสินใจของคุณ เพราะทิศทางของการตัดสินใจอะนั่นคือทิศทางของความสำเร็จ อืม เขาบอกว่าถ้าคุณรู้สึกสับสน อยากให้คุณลองนั่งสมาธิ หรือบางคนที่ไม่ได้สะดวกนั่งสมาธิก็คือลองอยู่กับตัวเอง บรรยากาศของไพ่ The Hermit ก็คือการที่เราอ่ะอยู่กับตัวเองเงียบๆนะคะ อยู่ในสถานที่ที่สงบ แล้วก็ลองปลดปล่อยความวุ่นวายออกจากความคิด เมื่อไหร่ก็ตามที่ใจของคุณสงบ คุณมีสมาธิจดจ่อ คุณจะมองเห็นทางออกและคุณจะมองเห็น การตัดสินใจครั้งนี้ว่าการตัดสินใจอ่ะจะนำพาคุณไปในทิศทางใด แต่ขอให้เชื่อเซนส์ของคุณ ไพ่ทั้งหกใบเนี่ยเป็นไพ่ไปในทิศทางที่ดีหมดเลย ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือ ถ้าช่วงนี้คุณอยู่ในช่วงที่ลังเลในเรื่องของการตัดสินใจ ขอให้คุณน่ะพยายามรวบรวมสมาธิอยู่กับตัวเองให้เงียบให้นิ่งและสงบ และคุณก็ฟังเสียงแรกของการตัดสินใจของคุณ จงเชื่อเซนส์ เพราะการตัดสินใจครั้งนี้จะนำพาคุณน่ะไปสู่การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น หนทางอาจจะไม่ได้ราบรื่น แต่สิ่งที่เห็นคือปลายทางนั่นก็คือความสำเร็จ การได้รับชัยชนะ และก็การได้รับทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่คุณคาดหวังนั่นเองนะคะ ใครที่ชอบคำทำนายนี้อย่าลืมคอมเมนต์รับคำทำนายนะคะ เพื่อให้ความสำเร็จนี้เกิดกับตัวคุณ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ